บอย ปกรณ์ควงคุณแม่งามทิพย์ร่วมงาน Gen ยัง Active สุขภาพดี 50 บวก ดูแลสูงวัยอย่างไรไม่ว้าวุ่น ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าประเทศไทยได้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเรียบร้อยแล้ว ด้านพระเอกหนุ่มอารมณ์ดีอย่างบอย ปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ก็อดเป็นห่วงสุขภาพของคุณแม่ไม่ได้ค่ะ ล่าสุดถือโอกาสควงคู่คุณแม่งามทิพย์ฉัตรบริรักษ์ร่วมกิจกรรม Gen ยัง Active สุขภาพดี 50 บวก ดูแลสูงวัยอย่างไรไม่ว้าวุ่น จัดโดยคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ร่วมกับ GSK และภาคีเครือข่ายภาครัฐเอกชน เพื่อรณรงค์การป้องกันหลากหลายภัยเงียบ ที่ส่งผลต่อสุขภาพ โดยเฉพาะโรคงูสวัดที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา ซึ่งเป็นโรคที่มักจะเกิดในผู้สูงอายุแต่ผู้คนไม่ค่อยตระหนักถึงความอันตราย ที่สร้างความทุกข์ทรมานจากอาการเจ็บปวดที่รุนแรงและยาวนาน ส่งผลต่อสภาพจิตใจ และคุณภาพชีวิตของวัย 50 บวกค่ะ
นี้มาร่วมงานค่ะ ของดูแลผู้สูงวัยค่ะ
ครับผมก็
เป็นไงบ้าง
วันนี้ก็พาคุณแม่ครับมาออกงานครับผมก็เป็นงานนะครับธีม Gen Young Active นะครับก็เรียกว่ามา ร่วมดูแลผู้สูงอายุนะเพราะว่าพอผู้สูงอายุในบ้านเนี่ยพออายุมากขึ้นนะครับก็แน่นอนแหละภูมิคุ้มกันหรือว่าด้วยวัยแล้วก็จะแบบมันมีเรื่องเช่นภูมิต่ำลงก็จะมีภาวะแทรกซ้อนที่เข้ามาได้อะไรอย่างเงี้ยก็มีวิธีป้องกันหลายอย่างเนาะเช่นการดูแลสุขภาพ ของตัวเอง เช่นแบบหมายถึงว่าการทานอาหารมีประโยชน์พักผ่อนเพียงพอออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงเดี๋ยวนี้เขาก็มีเรื่องของวัคซีนด้วย ใช่ไหมคุณแม่
วันนี้ได้เก็บความรู้ไปเยอะ
วัคซีนผู้ใหญ่
เยอะมากดีมากใช่
เยอะมากนะแม่เนาะ
จริงๆแม่ในการดูแลสุขภาพวัยนี้แล้วแม่ต้องยังไงคะ
ผมเหรอเราไม่ได้ออกกำลังเป็นกิจจลักษณะนะแค่เดิน
อือฮะ
ใช่เดินในบ้านเออเดินรอบๆบ้าน
อือฮะ
แล้วก็พักผ่อนแล้วก็ทำให้ อะไรอะ สบายใจมีความสุขอย่างเงี้ย
เออทำใจสบาย
ใช่ใช่ใช่อย่าไปสนใจลูกเยอะ
ๆแสดงความสนใจกับลูกน้อย
นั่นแหละความสุขที่แท้จริง
ความจริงแล้วคือการแบบจับผิดลูกนี่คือความสุข
อ๋อ
อันนี้คือแบบความสุขในแต่ละวัน
อีกมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการเพิ่มภูมิเนี่ยนะมัน ไม่ต้องกินยาใดๆมันคือทำให้ ใจเป็นสุขอะใช่
อืม
ฟังจากอาจารย์หมอหลายๆท่านนะบอกว่า ความสุขอะแล้วก็ทำใจให้สบายอะมัน
มันดียิ่งกว่ายา
ช่วยสร้างภูมิใช่
อืม
มันมีผลต่อภูมิคุ้มกันในร่างกายเราใช่
อันนี้ก็เป็นเรื่องของแบบร่างกายกับจิตใจใช่ไหมแต่ว่าความจริงแล้วก็คือวันนี้ก็มาเชิญชวนทุกคนด้วยแหละนะครับใครที่มีผู้ใหญ่ในบ้านคุณพ่อคุณแม่ที่อายุแบบเริ่ม50อัพเนี่ยแน่นอนพอภาวะภูมิต่ำก็อาจจะมีภาวะแทรกซ้อนเข้ามาเช่นงูสวัดซึ่งถ้าเกิดเป็นขึ้นมาเนี่ยก็เรื่องใหญ่ก็ตอนนี้เขามีวัคซีนแล้วเป็นวัคซีนงูสวัดก็มา รณรงค์มาเชิญชวนทุกคนนะครับใครมีผู้ใหญ่ในบ้านก็พาไปฉีดวัคซีนงูสวัดกันป้องกันรู้สึกว่าฉีด เข็มหนึ่งอยู่ได้นานเลยนะครับหลายปีครับผม
อ่ะจ้ะ
10 ปีนะแล้วเหมือนต้องมีเข็มกระตุ้น
10 ปี อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าล่า